ครับจุดเริ่มต้นก็จากโควิดนะฮะทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเราไม่ค่อยดีนะครับก็เลยมีความคิดว่าอยากหาสินค้าที่ราคาย่อมเยามาให้ชุมชนได้จับจ่ายใช้สอยสักหน่อยเนาะก็เลยเลือกสินค้าทุกอย่าง20นะฮะ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่กับทางเจ้าของร้านแล้วนะครับ ร้านถูกจัง 20 บาทนะครับ สาขาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ เฮียเก่งนะครับ แล้วก็เจ๊เกดนะครับ ก็เริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ ทุกคนคำถามแรกนะครับ จุดเริ่มต้นที่มาเปิดร้าน 20 บาทครับเฮียเป็นมายังไงครับทำไมถึงมีไอเดียนะครับ อยากทำร้าน 20 บาท
ครับจุดเริ่มต้นก็จากโควิดนะฮะทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเราไม่ค่อยดีนะครับก็เลยมีความคิดว่าอยากหาสินค้าที่ราคาย่อมเยามาให้ชุมชนได้จับจ่ายใช้สอยสักหน่อยเนาะก็เลยเลือกสินค้าทุกอย่าง20นะฮะ
ครับประมาณนี้นะก็เหมือนกับมองเห็นโอกาสนะเฮียในช่วงนี้คือพอโควิดมันมารายได้หลายๆคนก็ถดถอยอยากหาสินค้าราคาประหยัดที่มันเข้ากับชุมชนด้วยนะครับอย่างอำเภอดอนจานนะครับผู้มีรายได้น้อยอะไรก็ว่าไปนะครับสินค้าราคาประหยัดนะครับเข้าถึงผู้บริโภคทุกรูปแบบแล้วก่อนเปิดร้านเฮียได้ศึกษาหาความรู้ไหมครับว่าในการทำร้าน 20 เนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงเตรียมยังไงนะครับจัดเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็ศึกษานะศึกษาหลายเจ้าเหมือนกันศึกษาจาก YouTube หลายเจ้าไปดูงานไปดูหลายเจ้า
ที่ว่าไปดูงานนี้ไปดูที่จริงมาแล้วเหรอครับ
ไปดูที่จริงมาแล้วของ
ครับ
แต่ว่ายังไม่โดนใจ
ยังไม่โดนใจ
ไม่โดนใจอยู่เจ้านี้
ใช่ก็เลยมาทัดดาว
ที่ว่าไม่โดนใจเป็นไงเจ๊ไม่โดนใจเป็น
ค้าของเขามันจะชิ้นเล็กไปหน่อย
อืม
ค่ะแต่ว่าของทัดดาวเนี่ย
อ๋อ
อ่า
สินค้ามันจะชิ้นใหญ่แล้วก็มันน่าจะสินค้าน่าจะดีกว่าคุณภาพ
อ่า คุณภาพ อ่า
ถ้าเรามองด้วยตัว
ครับ
อ่า
สินค้าอันนี้ไม่ได้โฆษณานะมันดีจริงๆ
อ่ะ
เป็นพวกพลาสติกอย่างเงี้
<laughs>
อ่า
ย
ผมก็ว่าดีจริงๆฮะ
มันก็หนามันก็แบบคือมันก็โอเคอะนะคะ
ครับ
คือมันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจะมาซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือไปดูมาจนแบบเหมือนกับว่าตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกเจ้าไหนแล้วมาเห็นของทัดดาวได้ยังไงครับ
อ๋อดูผ่าน YouTube นะครับ บอกที่บอกไปผ่าน YouTube บ้างจากที่เขาไลฟ์สดจากคุณเชนไลฟ์สดอะไรบ้างศึกษาอยู่นานนะ2-3 เดือน
โอ้
2-3 เดือนดูตลอด
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ก็เลยตัดสินใจเลือกทัดดาวฮะ เลือกทัดดาว
อ๋อ ครับ แล้วปกติแล้วตัวเฮียกับตัวเจ๊เองอะครับประกอบกิจการอะไรมาอยู่แล้วบ้างครับ
อ๋อมีธุรกิจส่วนตัวคือขายสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตร
อืม
อาหารสัตว์เคมีภัณฑ์ต่างๆนะ
ครับ ครับ อาหารสัตว์เคมีภัณฑ์อันนี้คือตัวเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับที่ว่า
ใช่
ทำให้เรามีเงินมาต่อยอดธุรกิจกิจการอื่นๆ
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจอื่นเราประสบความสำเร็จจากการขายอาหารสัตว์ พวกปุ๋ยยาอาหารสัตว์มาแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากต่อยอดธุรกิจใหม่บ้าง
อันนี้ทำมานานยังครับ
10 กว่าปี
ประมาณ10 ปี
10 ปี
ใช่
แล้วธุรกิจอาหารสัตว์ไอการเกษตรที่ว่าเนี่ยมันไปได้ดีแค่ไหนครับ
ก็พอได้ <laughs> พอได้เลี้ยงชีพ
ไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะจะไปเรื่อย
ผมเห็นโกดังตอนแรกบอกนิดเดียวเองพอไปดูอีกทีเบ้อเร่อเลยแล้วมีหลายที่ด้วยใช่ไหมฮะมีโกดังเก็บของด้วย
<laughs> ก็มีครับมีโกดังเก็บของแล้วก็มีร้านก็มีโกดังเลย
อ๋อ
ๆค่ะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำไม่มีทุนมาต่อยอดอย่างอื่นๆเลยอันนี้ผมถามเสริมนิดนึงแล้วไอ้ตัวระหว่างเราไปเติมพวกการเกษตรกับเอามาลง20บาทอะคิดเห็นยังไงครับไอ้ตัวการเกษตรเราจะขยายต่อหรือไม่ขยายต่อแล้วทำไมถึงเอาเงินมาลง20บาท
การเกษตรเนี่ยคือมันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ
อ่า
เราก็เลยจะหันมาทำธุรกิจอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม อยากลองทำธุรกิจอย่างอื่นบ้าง
ค่ะ
ครับ
เสริมกันไป
ใช่ค่ะ
เราไม่ทำอย่างเดียวไงเราทำหลายๆอย่างเสริมกันไป
ค่ะ เรามีครบทุกอย่าง
อ่า
โอเคฮะก็เหมือนกับว่าอยากขายให้มันครบวงจร
ใช่
ใช่ใช่ใช่
พอนี่ก็ของชำโชห่วยด้วยต่อไปก็จะมีชื่อเฮียเก่งกับทุกกิจการเลยในหมู่บ้านนี้ <laughs> แล้วล่าสุดตะกี้นี้
อ่า
เพิ่งได้ยินมาเลยขายจักรยานยนต์ด้วย
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ครับ อ่า
ไปมายังไงฮะจักรยานยนต์
จักรยานยนต์มือสอง ชื่อร้านเก่งมอเตอร์ไบค์คือสนใจก็เลยติดต่อไปทางบริษัท คือเป็นการขายกินเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ว่าเราเปิดหน้าร้านมีหน้าร้านมีอะไรเรียบร้อยขายกินเปอร์เซ็นต์เขา จ้างน้องๆใช่
อ๋อมีคนจัดหารถให้ อ๋อครับ
คล้ายๆเป็นแฟรนไชส์แต่เขาเราไม่ลงทุนอะไรหรอกคือลงทุนร้านกับจ้างพนักงานขาย
โอเคทีนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นตัวร้าน20บาทเองนะครับหรือว่าร้านโดนใจนะครับที่เป็นขายซูเปอร์เองหรือว่าร้านเก่งการเกษตรเองนะครับหรือขายมอเตอร์ไซค์ด้วยติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างอย่าง เริ่มต้นที่นี่ก่อนนะครับตั้งอยู่ที่ไหนครับร้าน20บาท
อยู่สี่แยกอำเภอดอนจานถ้ามาจากฝั่งอำเภอดอนจานจะอยู่ซ้ายมือแต่มาจากฝั่งอำเภอโพชัยจะอยู่ขวามือ
ครับ
เลยแยกมานิดนึง
ถ้ามาจากบ้านกุดคลองเหรอ
ก็ ถ้ามาจากบ้านกุดคลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็เจอเลยครับ
บ้านอะไรนะครับ
บ้านกุดคลอง
บ้านกุดคลอง
ถ้ามาจากบ้านกุดคองคือมาจากทางฝั่งนู้น นะครับร้านจะอยู่โอเคครับ
เลี้ยวซ้ายมาอีก
อ่า
แต่ถ้าสมมุติผมมาจาก เมืองกาฬสินธุ์ถ้ามาจากทางนู้น
จะอยู่ซ้ายมือ
ครับ
แต่ถ้ามาจากโพชัยก็เลยแยกมาอยู่ขวามือ
ก่อนที่ถึงสี่แยก
ครับ
ครับ
ร้านก็สังเกตง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะติดแผนที่ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ร้านสังเกตง่ายสีส้มๆนะครับเป็นโกดังสีส้มๆสูงๆนะครับแล้วก็มีที่จอดรถ
อ่า เปิดร่วมกันกับ ร้านโดนใจของบิ๊กซี
บิ๊กซีโดนใจนะคะค่ะบิ๊กซีโดน
อ ยู่ติดกันกับร้านโดนใจ
สโลแกนเราคือถูกจังโดนใจ
อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs>
เป็นตัวแก
ครับ
สโลแกนร้านนะครับ
ใช่ใช่คือเป็นร้านเดียวกันรวมกันแต่แยกกันขายเฉย
ใช่ค่ะ
ได้ครับ ทีนี้เผื่อ ลูกค้าเขาได้ยินมีร้านการเกษตรด้วย นะครับ เดินทางยังไงครับ ไกลจากร้านนี้ไหมครับ
ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ห่างจากถูกจังโดนใจเนี่ยประมาณ
500 เมตร
500 เมตรค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็จะถึงหจก.เก่งการเกษตรเลยค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันละแวกเดียวกัน แล้วร้านมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
อยู่ใกล้ๆเหมือนกัน <laughs> อยู่
ข้างๆ
ข้างๆอยู่ทางไปบ้านกุดกอง อยู่ขวามือ
ครับ
ใช่
อ่า
จะเห็นป้ายชัดเจน
จะเห็นป้ายชัดเจน
แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ข้างร้านการเกษตรใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่
คือเลี้ยวตรงนี้ฮะเลี้ยวขวามือ
ก็คืออยู่ละแวกนี้กันทั้งหมด
ใช่
ใช่
ไม่เกิน1กิโล
ค่ะ
ไม่เกิน500 เมตรจะอยู่
ไม่เกิน500 เมตร
อ๋อ
แถวนี้หมด
คือ
ค่ะ
เลย
แถวนี้หมด
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสมมติว่าอยากจะมาแล้วมาไม่เจอนะครับ หรือว่ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอย่างเนี้ยร้าน 20 บาทจะมาซื้อส่งเอาไปขายต่อนะฮะตัวเองอาจจะอยู่อำเภออื่นๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วสนใจอยากจะปรึกษากับทางคุณเก่งเจ้าของร้านเองนะฮะเฮียเก่งหรือว่าทางเจ๊เกดเองนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับ
083-115-1189
นะครับ
อ่า
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง063-732-9888 ค่ะ
ครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ให้คำปรึกษาเต็มที่
ได้
นะครับ ทุกร้านก็มีลูกน้องบริการหมด
ร้าน ใช่
บริการดีทุกร้านเลย
ครับ
นะครับแล้วปกติเจ๊กับเฮียนั่งอยู่ร้านไหนครับ
อยู่ร้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่
เก่งการเกษตร ใช่ค่ะร้านการ
อ๋ออยู่ร้านการเกษตรเผื่อมีแฟนคลับอยากถ่ายรูป
อยู่ตรงนั้นค่ะอยู่ตรงนั้นเลยนะคะไปถ่าย
<laughs>
ปกติร้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ครับ
รูปได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ร้านการเกษตรค่ะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวมีของที่ระลึกนะครับสำหรับการเปิดร้านคุณ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทัดดาวนะครับ ก็มีของที่ระลึกนะครับ เป็นดอกไม้แท้ๆเลยนะครับ เป็นของที่ระลึกสำหรับการเปิดร้านนะครับ ขายดีนะครับ
มากครับ
ขายดีนะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน 20 บาทอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ